คุณผู้ชมครับที่ฮยองจาฟุตบอลพิชแห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ฝึกซ้อมทีมฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีของสโมสรโปฮังสตีลเลอร์ซึ่งเท่าที่เราเข้ามานะครับก็สังเกตได้ว่า ก็จะมีเพียงแค่ตู้คอนเทนเนอร์ไว้เก็บอุปกรณ์ห้องน้ำแล้วก็ตรงที่ผมยืนอยู่ด้านหลังนี้นะครับเป็นที่สำหรับเปลี่ยนเครื่องแต่งกายก่อนที่จะลงไปฝึกซ้อม ซึ่งเราได้สังเกตเห็นว่าสิ่งเหล่านี้อำนวยความสะดวกต่างๆไม่ใช่ปัญหาที่สำคัญแต่สิ่งที่สำคัญเหนือกว่าก็คือว่า ทำอย่างไร รูปแบบการพัฒนาเยาวชนของสโมสรโปฮังสตีลเลอร์ถึงได้มีชื่อเสียงและพัฒนานักเตะเก่งๆมากมายขึ้นไปติดทีมชาติในอนาคตเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันได้ครับ วันนี้ดร.สราวุธ ดิษยวัฒนะผู้จัดการสายงานกิจกรรมพิเศษและกีฬาบริษัทไทยน้ำทิพย์พร้อมด้วยทีมข่าวได้รับเกียรติจากมิสเตอร์แจยอนลีรองประธานสโมสรโปฮังสตีลเลอร์ได้เปิดสำนักงานสโมสรที่อาคารดองแยงให้ทีมข่าวได้ไปสัมภาษณ์นะครับพอทีมข่าวของเราไปถึงก็พบกับพิพิธภัณฑ์ความสำเร็จมากมายโดยมิสเตอร์แจยอนลีกล่าวว่า
글쎄요, 왕도가 있는 건 아닌 것 같은데 우리도 지금
การพัฒนาฟุตบอลของสโมสรมีจุดเริ่มต้นที่ผู้บริหารจะต้องมีวิสัยทัศน์มุ่งมั่นพัฒนานักเตะเยาวชนซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญซึ่งสูตรนี้เขาใช้กันทั่วโลกนะครับแต่จะทำอย่างไรให้นักเตะมีระเบียบวินัยอยู่ในแบบแผนนี่แหละครับคือประเด็นสำคัญถ้าหากว่าทำได้พัฒนาแน่นอนครับ ด้านนายวุฒิชัยชัยจิตผู้อำนวยการกองแข่งขันกีฬาอาชีพการกีฬาแห่งประเทศไทยเผยว่าแนวคิดการพัฒนารากฐานฟุตบอลของสโมสรโปฮังสตีลเลอร์สอดคล้องกับกกท.ที่จะพัฒนานักเตะเยาวชนโดยการเปิดลีกให้กับเยาวชนได้แสดงฝีเท้านั่นเองครับ
ครับก็ต้องบอกว่าเป็นแนวการพัฒนาที่ถูกต้องนะครับของการ สร้างทีมฟุตบอลทั่วโลกที่เขาทำกันนะครับ อย่างที่เรามาเห็นที่โปฮังนะครับสตีลเลอร์นี้ก็เขาก็เริ่มมีการพัฒนาเด็กเยาวชนตั้งแต่รุ่น 12 ปี 13 10 จนถึงไปถึง 19 ปีอย่างเป็นระบบแล้วก็ทำมาอย่างยาวนานประมาณ 20 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่านโยบายของท่านผู้ว่าการท่านสกลวรรณพงศ์นะครับที่จะคิดก่อตั้งลีกนะครับโดยการสนับสนุนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและก็ท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาผมคิดว่าเป็นแนวทางที่จะสอดคล้องกับ แนวทางที่ทั่วโลกเขาทำกันนะครับก็คิดว่าโครงการนี้แม้ว่าทางการกีฬาประเทศไทยเราจะ จัดทำในปีนี้ใน4รุ่นนะครับก็คือรุ่น 13 15 17 แล้วก็ 19 เป็นปีแรกที่เราจะเริ่มต้นนะครับก็คิดว่าโครงการนี้จะสอดรับกับการพัฒนาวงการฟุตบอลให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน
สำหรับโปรแกรมวันพรุ่งนี้ทีมนักเตะเยาวชน SCG เมืองทองยูไนเต็ดจะเดินทางไปฝึกซ้อมกับทีมงานสตาฟโค้ชของโปฮังที่สนามฮยอนจาฟุตบอลพิชก่อนกำหนดเตะนัดกระชับมิตรกับทีมเยาวชนโปฮังในวันที่ 2 มิถุนายนนี้ Manit Phoomphaiboon ถ่ายภาพเมธีชิมจิ๋วรายงานจากเมืองโปฮังประเทศเกาหลีใต้ครับ